เฮ้ย
คุณเปิดก่อนเลยนะ
อะไร ไม่เอาอะ
นี่คุณ นู่นก็ไม่เอานี่ก็ไม่เอา ทำไมคุณเรื่องมากแบบนี้เนี่ย
คุณน่ะสิเรื่องมากก็ฉันเลือกของฉันได้อยู่แล้วอะ
นี่ แต่ว่าสิ่งที่คุณเลือกอ่ะมันไม่เหมาะสมไง
มันไม่เหมาะสมยังไงก็ฉันชอบแบบนี้อะ อยู่บ้านฉันก็ใส่กางเกงขาสั้นกับเสื้อยืดแบบนี้เป็นประจำอยู่แล้ว มันสบายดีออก
ไอ้นั่นน่ะผมเข้าใจ แต่นั้นมันตอนคุณอยู่บ้านคุณ ตอนนี้คุณอยู่บ้านคุณยายแล้ว และอีกอย่างหนึ่งผู้ใหญ่ก็แวะไปมาบ่อยจะตายไป คุณควรรักษาหน้าคุณยายบ้างนะ
ก็ได้ คุณอยากให้ฉันใส่แบบไหนคุณก็ไปเลือกมาแล้วกัน
อ่ะ เอาอันนี้ไปลอง
ลองหมดนี้เลยเหรอ
ใช่
ชุดนี้เป็นไง ชุดนี้ล่ะคุณ ชุดนี้ล่ะคุณ
เดี๋ยวคุณรอตรงนี้แป๊บนึงนะอย่าเพิ่งไปไหนนะ อ่ะ คุณลองใส่สิ
คุณยายชอบเหรอ
อืม
นี่คุณจะจ้องฉันขนาดนี้เลยเหรอ นี่ฉันสวยขนาดนั้นเลยเหรอคุณ <laughs> เฮ้ย
คุณเปิดก่อนเลยนะ
อะไร
เปิดก่อนสิคุณ
เปิดทำไมเล่า
เปิดเดี๋ยวนี้
ไม่เปิด
เปิดเลย
นี่คนโรคจิตหรือเปล่าเนี่ยฉันกำลังเปลี่ยนชุดอยู่คุณจะให้ฉันเปิดทำไมล่ะฮะ
คนอะไรอ่ะหน้าตาก็ดีไม่น่าโรคจิตเลยเนาะ
ถ้าฉันไม่ใช่คนนั้น จะยังเหมือนเดิมอยู่ไหม จะเหลือไหมความห่วงใย ที่มีให้กันเสมอ ถ้าฉันไม่ใช่คนนั้น จะยังรักกันไหมเธอ อยากรู้ใจเธอ สุดท้ายจะเป็น